ทุกคนเห็นเห็นธงชาติไทยไหม แล้วเข้ามาในเมืองสต็อกโฮล์ม ทำธุระที่สถานทูตนิดนึงทุกคน ธุระที่สถานทูตนิดนึง สถานทูตเปิดเก้าโมงเรามาถึงก็แปดโมงห้าสิบห้า แต่เรามีเวลา เก้าโมงสี่สิบโอ้โหมาก่อนเวลา มาก่อนเวลานั่งรออีกเลย เดินเดินเดินจอดรถไว้ไกลเลยทุกคน มันไม่ค่อยมีที่จอดอ่ะมันเต็มไปหมดเลย เปิดยัง เปิดหรือยังเปิดหรือยัง ทุกคน <laughs> ทำธุระเสร็จแล้วพอดีว่ามาต่อบัตรประชาชนไทยที่สถานทูตไทยทุกคน มาต่อบัตรประชาชนก็เลย ทำเสร็จได้บัตรประชาชนใหม่เลย <laughs> เสร็จเลยได้เลยทุกคนก็รวดเร็วทันใจบริการดีด้วยคนที่ทำบัตรประชาชนสถานทูตไทยน่ารักมากพูดเพราะด้วยก็น่ารักดีทุกคนนั่นแหละก็ <laughs> มาต่อต่อเรียบร้อยเพราะเพราะว่าที่นี่เราไม่ได้ใช้บัตรประชาชนไทยเลยทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่พอดีเอาออกมาดูทีก็โอ้หมดเดือนนี้ทุกคนหมดเดือนนี้แต่จริงๆเราก็แบบเราจองคิวไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วแล้วมันได้เดือนนี้ไงเราไปทำ เสร็จแล้วเนี่ยก็ <laughs> เอ่อทำเสร็จทำเสร็จปุ๊บถ่ายรูปปุ๊บก็ได้ได้บัตรประชาชนเลยเหมือนที่ไทยเลยทุกคนเหมือนที่ไทยเลยนั่นแหละก็เสร็จเรียบร้อยมาต่อบัตรประชาชนไทยจ้าเสร็จแล้วกลับบ้านอุปซอลาจ้าทุกคน
มื้อค่ำวันนี้ทุกคน
อีกแล้ว
อีกแล้วกินข้าวผัดแล้วก็ ไก่ทอดเกลือ
จะทำข้าวผัดไข่หน้าไก่ทอดเกลือทุกคน
ครับ
เออเห็ดไปหาหาจ้ะ
ครับ
คิดเมนูตอนสี่โมงอ้าวคิดดูกว่าจะเตรียมของเสร็จทุกคนจ้ะ
อือฮึ
นั่นแหละก็เป็นข้าวผัดธรรมดานะเนาะแล้วก็เป็น ไก่ทอดเกลือที่เห็นเราทำบ่อยๆเนาะวันนี้เป็นสะโพก น่องสะโพกจ้ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะคลุกกับ
แป้ง
แป้งทอดกรอบเดี๋ยวเอาไปทอดจ้ะง่ายๆเลยทุกคน
อือฮึ
เราหมักเกลือกับพริกไทยสองอย่างจ้ะพริกไทยป่นแค่นั้นแหละ
ครับ แค่นี้
ทำข้าวผัด หน้าไก่ทอด อยู่
นี่ทุกคน
เสร็จแล้วจ้าไก่ทอดเกลือ ทำข้าวผัดทุกคน กระเทียมกับแครอท ผัดก่อน ไข่ ข้าวเยอะไหม เยอะป่ะ
ได้
โอเคเนาะ ซอสปรุงรสจ้า น้ำปลา น้ำตาล นิดเดียว ทูทีนะก็ทูทีนะทำไงได้ ผัดให้แห้งก่อนนะทุกคน หอมไหม หอมยัง ใส่
พร้อม
จริงจะใส่มะเขือเทศนั่นแหละแต่ว่า เอ่อ
บางบ่กิน
แมทธิวไม่กิน เลยใส่ ต้นหอมจ้ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แมทธิว
หยองห้ามเขี่ยต้นหอมออกนะ กินได้หมดเลยลูก เสร็จแล้วจ้าข้าวผัด เดี๋ยวไปจัดจานจ้า
Vill du ha den mörka?
อะไรล่ะ
Vilken saft vill du ha?
เออ
Vi kan säga lemonade, bro.
อะไรก็ได้หมดละแม่ไม่ได้ว่าอะไร
Lemonade.
ได้หมดเลยหยองเขียบ
Yay!
เอ้ยห่อน
Det är bra, det är bra.
ไอ้ห่อนห่อน
Yay.
เพลง น้ำซุปตักเลยครับน้ำซุปไม่ต้องรอแม่ครับลูกเสร็จอันนึงไปอันนึงเลยครับ
Måste vara framst.
เดี๋ยวแตงเอาให้หมดเลย
Mm-hmm.
อันไหนอะ
Ska nog
อ่าแม่ใส่ได้ครับจะได้ไม่ต้องเลอะ
Den var varm.
แม่ใส่ได้ครับ
Den var jättevarm.
ไก่ทอดเกลือค่ะคนวางเลย
Mm.
อือฮึ
Det mesta.
ข้าวผัดหน้าไก่ทอดเกลือจ้าทุกคนเป็นจะไดมันเป็นแต่แซ่บอยู่บ่ทุกคน
Mm-hmm.
กินแซ่บบ่แซ่บก็กินไปเด้อ
Mm.
โอ้ยเมื่อยแล้วล่ะคิดกับเมนูนี่พี่น้องเอ้ยคักแน่อยู่จ้ะไปกินข้าวแลง
Man ska alltid bråka om allt, mamma.
กูละเมื่อยน้ำ
Mm.
กินกัน มีน้ำซุปด้วยทุกคนผักชีก็ไม่มีจ้ะ <laughs> ผักชีกับบะมีโอ้ยเนาะเฮอแก้วเอาค่ำแล้วแม่ก็หิวข้าวแล้วเด้อ
Jag också.
โอ้ยเมื่อยกว่าสิเฮ็ดแล้วอ่ะกินเลยลูกลองเบิงข้าวผัดเออ
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
อีหลีป่ะ
ดี
สวัสดีครับทุกคนผมก็ก็สบายดี
อีหลี
อีดี
โอเคกินข้าวผัด
ตอนนี้ชิมข้าว
แม่ก็สบายดี
ดีมาก
แต่ว่า
ดีมาก
แต่ว่าปวดหัวนิดนึงเพราะว่าไม่ได้กินกาแฟ
อืม
<laughs> จากเมื่อก่อนแม่กินกาแฟวันละสองแก้วตอนนี้แม่กินกาแฟวันละหนึ่งแก้วแล้วก็ อ่า อ่าไม่ถึงหนึ่งช้อนชา มันก็เลยแบบ จากที่เรากินกาแฟมานานดื่มกาแฟมานานใช่ไหมทุกคน
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็ พยายามลดกาแฟหน่อย อืม
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบ <laughs> หัวก็จะปวดนิดนึงใครเป็นเหมือนเราว่างเวลาวันไหนที่เราไม่ได้กินกาแฟหรือกาแฟไม่ถึงอย่างเงี้ยเราจะปวดหัวนิดนึง <laughs> เออ เป็นไงบ้างครับอเล็กอ่ะรินน้ำให้กินหน่อยลูก อยากกินน้ำแบบ แม่ไม่ต้องการความหวานนะแม่ต้องการความแบบสดชื่นนะลูกแม่ไม่ได้ไม่ได้แบบต้องการความหวานมากคือเป็นน้ำหวานเข้มข้นนะทุกคน
Ge mamma en isbit. Yes. Nej, smälter den? Mm.
นั่นแหละ อีพอไป เฮ็ดงานแล้วเด้อ
Ja, det blir från isbit.
จ้ะ
Jag kommer inte på
อีพออีพอไปเฮ็ดงานแล้วพุ่นกลับมาวันพฤหัสจ้ะ อืม กินครับ อ่ะมันเป็นจะไดอ่ะ
Mm, det jag
มันมือมันสั่น
Ja.
อืม
เฮ้ยร้อน
ร้อนมากวันนี้
ดูอันนี้คือมืดอันนี้คือสว่างเหมือนผมวาด
อืมผมว่า
ผมวาด ครับ
ไม่ได้ไปสอบแล้วทุกคน เพิ่งกลับบ้าน
อืม
เพิ่งถึงบ้าน
อืม
อืมอาบน้ำแล้ว
เดือนนี้แมทธิวก็จะเปิดเทอมแล้วนะทุกคนวันที่เท่าไหร่ลูกยี่สิบเอ็ด
สอง
ยี่สิบสอง แมทธิวจะเปิดเทอมแล้วเสร็จแล้วอเล็กยังไม่เปิดเพราะว่า เอ่อ มหาวิทยาลัยเปิดเดือนหน้า วันที่สอง
อืม
อืม
เก้าโมงเช้า
มันเชื่อเยอะ
ไม่เอาแล้ว เก้าโมงเช้า
เยอะจริง
Du ska smaka kyckling.
Jag har sparat kyckling.
อืม
Ja.
Ah, han. Oh yeah, han.
หอม
กินกับข้าว
แม่อยากได้มะนาวมาบีบอะแต่ว่าแม่มี
อืม
ไก่ทอดเกลือแล้วก็มีพริกน้ำปลาแล้ว
อืม
พริกน้ำปลา
รู้ใช่ไหมไม่ได้รู้ใช่ไหมทุกคนผมวาดใช่ไหม อ้าวแล้วก็ผม บอกน้องผมจะวาดน้อง
อืม
Va?
När jag sa att du skulle sitta i flera timmar.
Har du sagt det?
Ja, och du sa att du inte ville.
Det kommer inte jag ihåg.
Jaha, men nu måste jag säga det.
Ja.
ผมบอกผมจะวาดน้อง ให้น้องนั่งเก้าอี้หลายชั่วโมง <laughs> น้องบอกไม่เอา
ไม่ใช่หลายชั่วโมง
แม่ก็ไม่เอา
หลายวัน
หลายวันไม่ใช่หลายชั่วโมง
ได้
อเล็กเอารูปสิวาด
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ต้องได้ feeling ด้วย
อืม มันต้องเป็น feeling ด้วย
อือฮึ ผมผมไม่อยาก
ไม่รีบอ่ะ
อืม
อ้าวถ้าแมทธิวทำยองว่ายองนั่งเก้าอี้ หลายวัน แมทธิวจะวาดหยอง
หน่องจะนั่งหรือเปล่า
อะไรจะนั่งบอ
อืม
บอ
<laughs>
บ่นั่งดอก
ผมชอบวาดน้องหล่อมาก
หืม
ทุกวาดน้องหล่อมาก
จะว่าน้องหล่อมาก
เนาะ
แมทธิวคิดว่าถ้าเขาจะวาดแมทธิวเขาจะ ทำให้จมูกแมทธิว ยาวมาก
เขาจะทำให้จมูกแมทธิวยาวมากถ้าเขาว่าแมทธิว
ฮ้อน ใช้ส้ม yes
รู้ว่าอร่อยไหม
หืม
อร่อย
ข้าวผัดอร่อยดี
อืม อันนี้ก็เป็นอาหารที่เพื่อนฝรั่งกิน
เพื่อนฝรั่งกินแบบนี้ข้าวผัด
ข้าวผัดผัดไทย
ข้าวผัดผัดไทย
อืม
หืม
คิดว่า ใช่
För det här bara ris man, man, man steker.
อืม
อืม
Also basic Thai mat liksom.
อืม
Mhm.
อืม ข้าวผัด
Ja.
ไฟไรซ์ ข้าวผัด
อืม
ใช่ fried rice ja.
ไทย อืม
ครับ อืมอืมอืม
ข้าวผัดไทยก็ต้อง ไม่ใช่ข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดไทยเนี่ยจะใส่หัวหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ
อืม
แล้วก็ใส่ต้นหอม
มะเขือเทศยัง
อืม
อืม
ไอ้ก็ไม่กินมะเขือเทศ
เอ๊ะกิน
อเล็กกินอเล็กกินแล้วครับเมื่อวานเขากินมะเขือเทศลูกหนึ่งครับกินกับแฮมเบอร์เกอร์
Gillar du lök?
ไหม
แต่ว่าต้นหอมอเล็กยังไม่กินแต่ว่าแม่บอกว่า ข้าวผัดต้องใส่ต้นหอม
แมทธิวกิน
อืม
เราค่อยๆกินไปครับแล้วมันจะเกิดความเคยชินครับ
ครับ
อืมก็เสมอหนึ่งหนึ่งเขาไม่กินหัวหอมไม่ไม่กินมะเขือเทศอืม
<laughs> เสมอแล้วหนึ่งหนึ่งเหรอ
เสมอ
อเล็กไม่กินต้นหอมแมทธิวไม่กินมะเขือเทศเหรอ
อืม
อืม
Men jag kan äta flera tomater än vad du kan äta lök.
อืม
Mm.
อืม
Jag vann.
น้องชนะทุกคน น้องบอกน้องกิน
อะไรอ่ะ
เออ
กินอะไร
เราtänka
Tänk.
jag måste tänka รอให้รอให้ผมคิดก่อน อืมโอเค คิดไม่ออกแต่ว่าจะบอกอะไร น้องบอกน้องกินมะเขือเทศ
อืม
เยอะกว่า ผมกินหัวหอม ได้
ตัวเองไม่กินครับแมท
<laughs> ไม่รู้ทำไมน้องแพ้ทุกคน
มันอยู่แฮมในแฮมเบอร์เกอร์ขนาดมันอยู่ข้างในแฮมเบอร์เกอร์ยังตัวเองยังดึงมันออกมาได้อะ
มันให้คนเดินเปรี้ยว
มะเขือเทศอ่ะไม่เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
เดินเปรี้ยว แต่ว่า ถ้าแม่จึงมีมะเขือเทศสิบลูก
อืม
ลูก
อืม
ลูกอืมแล้วก็อะไรมีหัวหอมสิบใช่ไหม
อืม
เขากินหัวหอมไม่ได้หมดกินหมดไม่ได้
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เหมือนกันเพราะอันนี้มะเขือเทศสดแล้วก็หัวหอมสด
อืมไม่เหมือนกันเหรออืม
ก็ ใน Det som bro.
Om du kokar.
Ja, men då kan jag äta.
Mhm.
Nej, jag
ไม่ถ้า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 ทอดหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยเล็กมันกิน
kok.
อ๋อ
Jag skojar bara, jag skojar bara. มากินครับ แล้วก็ซัดต้มด้วย
มันขืนกิน <laughs> อืม
Vilken jävla side eye. Vad heter sida, mamma? Sida?
ข้าง
ข้างตา
ข้างตา อืม น้องทำตลอด
อืม
ทุก
อะไรก็ทำ
อะไรข้างตาคืออะไร
มองแบบนั้น
อ๋อ อืม
มองตาไง
ชำเลือง
Hur är det somเลือง
ทำ
ชำเลืองตามอง
อืม
สำเลืองตามอง
อืม
เขาชอบทำ
เขาชอบทำใช่ไหม
ถ้า ถ้าแม่จะพูดภาษา อะไรที่ไม่ ภาษาไทย
ถ้าไม่ใช่ภาษาไทย
อืมแล้วก็แม่พูดผิด
อืม
เขาจะมองแมทธิวแบบนั้น
ไม่
อ๋อใช่
เพราะเขาอยากหัวเราะเขาอยากดูว่าแมทธิวหัวเราะ
อืม
อืม
ถ้าแมทธิวหัวเราะเขาก็หัวเราะ
ใช่
แต่ว่าถ้า
ถ้าแมทธิวไม่หัวเราะเขาก็หัวเราะอืม
แต่ว่าถ้าน้องรู้ผมทำอย่างนี้ก็คือน้องก็ทำอย่างนี้
อืม
Och så vi möter
เพราะว่าแมทธิวรู้
เอ่อ ความหมายของเขาก็คือถ้าแม่พูดภาษานอร์เวย์หรือภาษาเอ่อภาษาสเวนผิดเนี่ยอเล็กเขาจะเป็นคนที่แบบใช้กรอกสายตาไปข้างๆแมทธิวอะ
อืม
เพื่อจะให้น้องมองแล้วก็จะแบบว่าแอบหัวเราะนิดหนึ่งว่าแม่พูดผิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะได้มีเพื่อนไงถ้าแมทธิวแบบว่าใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอเล็กก็จะแบบว่าหัวเราะขึ้นมา
อืม
อืม จะได้มีเพื่อนไงอืม
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
ใช่
ความหมายอย่างนี้ป่ะ
ยอบ
<laughs>
ยาบัง
What?
นะ อืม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 
ของแม่มีพริกน้ำปลาแล้วแม่บีบมะนาวใส่น้ำปลาด้วยใช่ไหมทุกคน เพราะว่าข้าวผัดน่ะถ้าบีบมะนาวใส่นิดนึงอ่ะ มันจะหอมมะนาวแล้วมันจะอร่อยมาก
ครับ
อืม
แล้วทีนี้แม่แม่บีบมะนาวใส่น้ำเอ่อน้ำพริกปลาแล้วไง มันก็จะอร่อยมันหอม
อืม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 
กินกับ
คือเสียงพัดลมนะทุกคน
ครับ
แม่เปิดพัดลมแม่ร้อน
อืม เอาไปซ้อมวันนี้ฮ้อนอีหลี
อืม เห็นไหมให้ทุกคนดู ผดขึ้น แพ้แดดแพ้แบบเหงื่อตัวเองแพ้แล้วก็ขึ้นผื่นสิวโอ้ยอยากอยากจะให้ทุกคนดูยาจากหมอแมทธิวก็คือ เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อต้องหาหมอแบบผิวหนังอะเนาะ
อืม
อืม
ต้องปรึกษาเขาไงว่าเขาก็จะบอกว่ายาตัวนี้แก้คันยาตัวนี้เอ่อโลชั่นสำหรับ แบบเป็นผื่นแบบ เอ่อแบบ ช่วยอะไรเนี้ยพวกโลชั่นต่างๆยาแก้แพ้ถ้าเป็นเหงื่อสิวจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
มียาทาสิว อะไรต่างๆก็คือหลายตัวมากที่ได้มาจากหมออะ
อือฮึ
แต่ว่ามันมันต้องใช้ทุกวันนะทุกคน แล้วเมื่อวานเป็นไง เอ่อ ไปฟุตบอลใช่ไหมทุกคนฝนมันตกหนักมากสองสองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงเนาะเล็กเนาะตั้งแต่เราขับไปจนขับกลับมาแบบโอ้โหแทบจะมองทางไม่เห็นนะทุกคน นักฟุตบอลก็เตะไปเตะไปได้สิบนาที โค้ชต้องบอกให้กรรมการหยุดเนาะเพราะว่า มันเสียงฟ้าด้วยแล้วก็เสียงฝนหนักมาก
อืม
แมทธิวบอกว่า ผมดีใจมากที่ที่ที่หยุดตอนนั้นเพราะว่าเข้าไปพ่นยาหอดหอบหืด
อืมลืม
<laughs> ลืมพ่นยาหอบหืด ดีมากเลยที่ได้ที่ได้เข้าไปอีกรอบหนึ่งอ่ะคือได้พักไงได้พักหลังจากสิบนาทีแข่งสิบนาที
อืม
เข้าไปพ่นยาหอบหืดโอ้ยลูกเอ้ยว่ะ <laughs> แม่บอกว่า เวลามีแข่งอ่ะ ต้องเอา เอายาจะพ่นอ่ะ ไว้ให้กับโค้ชขอบขอบสนามเลยไหม
อืม
รู้ไหม ได้เล่นเก้าสิบนาทีอะเมื่อวาน ใช่ไหม อืม
ดีมาก
อืม
ฝนตกไม่ลืมหูลืมตาเลยฝนตกขนาดหนักมาก
อืมใช่
แล้วฟุตบอลมันเล่นยากเนาะ
เดินยาก
อืม
ยังมันสนุก
อืมแต่มันสนุกฝนมันตก
อืม
ถ้าฝนตกเฉยๆเนี่ยไม่เป็นไรแต่ฟ้ามันร้องด้วยอะค่ะ น่ากลัวมาก
อืม
อืม Varför läskigt?
เราถ่ายคลิปเราก็ไม่กล้าถ่ายอะทุกคนกลัวฟ้า
อืม
Mm, mm, mm.
Selvfølgelig hvis du
Vi, vi, vi är det bästa laget i Uppsala man kan komma till.
I Uppsala ก็บอกได้
Vi är det bästa laget i Uppsala man kan komma till.
อ๋อ
Varför kommer varför kommer inte ni etta då?
Uppsala!
Uppsala
Hade vi haft en serie i Uppsala då hade vi krossat den. Då hade vi varit obesegrade.
อเล็ก เอ่ออเล็กฮัน förstår ikke ทุกคนอิ่ม หมด
Du är taskig mot mig, bror. Jag försöker.
หมด
I'm trying.
เหลือหนึ่งชิ้นใครจะกิน
อเล็กโง่มาก
เรื่องฟุตบอลเหรอ
อืมเข้ามาเข้าใจเลย
เออ ช่างเขาเถอะ อุ้ยแม่ปวดขี้อ่ะ
อ้าว
โอ้ยปวดขี้มากเลย ขอโทษนะ ปวดขี้อ่ะทุกคนขอโทษนะ เอาลงมาร้อน มาเปิดหน้าต่างตลอดแล้วทีนี้มันก็เยอะเยอะเยอะ ล้างให้แม่หน่อย ซักหน่อยซักซักหน่อยขยมขนมให้หน่อย
ทุกคน